ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะ หลังจากที่หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้เนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์หวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด เนาะ งวดวัน ที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ มา สองคู่เนาะสองคู่สามนอย สองคู่สองนอยนะครับ ก็จะมีนอย ปกติเนี่ยนะครับมาบนหนึ่งเจ็ดนะครับ ส่วน วี ไอ พี เนี่ย มาบนมาล่างเลยเนาะก็มาบนสามสาม แล้วก็ <coughs> มาล่างเจ็ดหนึ่งเนาะ ส่วนตัวเลขที่ มีในตารางนะครับแต่ลุงไม่ดึงมาวางเนี่ยนะครับก็มาอยู่หนึ่งคู่เหมือนกันเนาะ ก็จะมานอยพิเศษนะครับ มาบนสามศูนย์เนาะ ส่วนหลักร้อยเนี่ยนะครับมาหนึ่งตัวเนาะลุงให้หนึ่งกับเก้าไปนะครับก็ เก้านะครับมาหลักร้อยนอยปกตินะครับก็ ท่านที่นำไป วางเนาะนำไปวางในตัวเลขที่ตัวเองชอบเนี่ยก็อาจจะ ได้สามตัวไปด้วย นะครับ ก็หลายท่านอาจโชคดี ก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วน งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยานะครับลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งนะครับก็คือ ได้หกนะครับ แถวที่สองได้หนึ่งนะครับแถวที่ สามได้แปดนะครับแล้วก็แถวที่สี่ ได้สี่เนาะ ต่อไปก็จะเอา ผลลัพธ์นะครับมาบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับแถวที่หนึ่งเนาะหก ฝั่งนี้เป็นเจ็ดนะครับอ่าฝั่งนี้ก็เป็นห้าเนาะแถวที่สอง หนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง อ่าฝั่งนี้ก็เป็น เป็นศูนย์ นะครับ แถวที่สามแปดเนาะแปดแล้วก็เก้า อ่าแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นเจ็ดเนาะอืมแล้วก็แถวที่ สี่เนาะสี่สี่แล้วก็ห้านะครับ อ่าฝั่งนี้ก็เป็นสามนะครับอ่าก็ได้มาครบทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่งเลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณานะครับตัวเลขในตาราง ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่ยี่สิบสองกันยายนนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นห้า เด่นห้ารองเจ็ดเนาะ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี ชอบห้ารูดห้าชอบเจ็ดรูดเจ็ดนะครับอ่าต่อไปก็จะมาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวเนี่ยลุงตั่นจะเอาผลลัพธ์เนาะบวกลบหนึ่งนะครับอ่าเพื่อที่จะลงใน อ่าขออภัยเนาะลุงจะเอาผลลัพธ์นะครับ อ่า จับคู่นะครับอ่าวางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ อ่าโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่าสองห้าเนาะ สองห้าสองเจ็ด สามแปดนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าแปด แถวต่อมาก็คือ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่เนาะ แล้วก็เก้าห้าเนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่ แถวที่หนึ่งที่สองเนาะเป็นคู่ ขวามาซ้ายนะครับลักษณะนี้เนาะโอ้ ก็ คือคู่นี้นะครับสองห้าเนาะ อ่าต่อมาก็ เป็นแถวที่ แถวที่สาม ที่สี่นะครับ เป็นคู่ ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับอ่าลักษณะนี้เนาะอ่า ต่อมาก็เป็นแถวที่ แถวที่หนึ่งที่สองนะครับแถวที่หนึ่งที่สองเป็นคู่ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็คือตรงนี้เนาะ หกหนึ่งนะครับแล้วก็ ต่อมาก็เป็นแถวที่สองที่สาม แถวที่สองที่สามคู่ซ้าย ซ้ายเยื้องไปตรงกลางนะครับเจ็ดหนึ่ง เออ เนาะ เรื่อยครับ อีกคู่หนึ่งเนาะอีกคู่หนึ่งก็เป็นแถวที่ สามที่สี่นะครับเป็นคู่ อ่า เป็นคู่ ขวานะครับ ก็คือตัวนี้ครับอ่า เก้าห้าเนาะอ่า ก็ได้มาครบทั้งห้าคู่จากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่นเน้นให้ หรือว่าวงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเทียบ สถิติสามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้ มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะ ท่านที่ หมุนสามตัวเนาะก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีชอบ ชุดสองตัวคู่ไหนก็นำไปวางเป็น หลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยที่ลุงให้ไปเนี่ยก็มาหนึ่งตัวเนาะก็คือเก้านะครับมา น้อยปกตินะครับงวดนี้ก็เช่นเดิมนะครับลุงตั่นจะให้อยู่ที่ศูนย์ กับเจ็ดนะครับ เป็นหลักร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็น แตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับจุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ
จากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ
นะครับ
ในรอบนี้นะครับผลลัพธ์ที่ได้ ทั้งสี่แถวนี้ก็ มีความแตกต่างกันเนาะเวลาวาง ผลลัพธ์เนาะ ครบทั้งสิบสองแถวเนี่ยก็จะ มีตัวเลขที่อาจจะไม่ซ้ำกันเนาะ ซึ่งก็ ไม่สามารถที่จะวางเบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมได้เนาะในรอบนี้นะครับก็ไม่มี เลขเบิ้ลให้เห็นเนาะไม่เหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะปรากฏว่า วางเบิ้ลไป สองคู่เนาะก็เข้าหนึ่งคู่เลยนะครับ ในรอบนี้ก็ ไม่มีเบิ้ลเลยนะครับในสิบคู่นั้นนะครับ ซึ่งก็ตามสถิติเนาะวิเคราะห์ ได้ตัวไหนก็ คงจะวางไปตามที่เทียบมาได้เนาะ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ